แล้วคุณพาใครมาด้วย
อีกนานไหมอะ รอบเนี้ย
จะไปเที่ยวเหรออ่ะ
ไม่เพราะว่าไม่ต้องคุยนิดนึงเพราะว่าผมมาเป็นพิธีกรพิเศษไงยาย
แล้วรอบที่แล้วแบบเนี่ย
สายเดินป่า
แข็งแรงพาไปไปดูจระเข้ แล้วก็คนที่ให้มาเดินป่า เป็นกระเทยที่สูงอายุแล้วก็
ไม่แล้วยายรู้ไหมว่าเทป
แกยอกแกแยก
เทปเนี้ยโหดสุดของ TAG เพื่อนเที่ยวปีนี้เลย
สักประมาณสองวันก่อนน่ะ
อ่า
โทรมาบอกว่าเออ ลองดูโปรแกรมอีกทีค่ะถ้าไม่ไหวเป็นเทปหน้าก็ได้ กระตั้วอะไรเนี่ย ว้ายว้าย
ยาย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 
เว้ยแต่กล้องไม่ได้จับไปใช่ปะ
จับเต็มๆเลย
เออจับไปสามกล้องเลยค่ะ
ดูคอนเทนต์ระดับโลกในราคามิตรภาพกับโมโนแม็กซ์ลูกค้า เอ ไอ เอส กดดอกจันหกเจ็ดแปดดอกจันสี่สี่เหลี่ยมแล้วโทรออกลูกค้า True ดีแท็กกดดอกจันสามสามหกสี่เหลี่ยมแล้วโทรออก